ช่วงบ่ายวันนี้เกิดเหตุระเบิดครั้งใหญ่ในสองพื้นที่ในเวลาไล่เลี่ยกันนะคะที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาด้านหนึ่งก็ใช้ระเบิดรถยนต์นะคะอีกด้านหนึ่งระเบิดซุกซ่อนไว้ในรถจักรยานยนต์ค่ะทางนายกรัฐมนตรีนายกเทศมนตรีของอำเภอหาดใหญ่ระบุว่าป้องกันการก่อการร้ายในลักษณะนี้ได้ยากมากช่วงนี้ติดตามบรรยากาศคืบหน้าที่เกิดขึ้นค่ะกับคุณติชิลาพุทธสารพันธ์จากอำเภอหาดใหญ่คุณติชิลาคะ
ที่บริเวณจุดจอดรถของกลางในสถานีตำรวจหาดใหญ่จังหวัดสงขลาแห่งนี้นะคะเป็นหนึ่งในสองจุดที่เกิดเหตุลอบวางระเบิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะโดยบริเวณนี้จะเห็นได้ว่าในส่วนของแรงระเบิดที่ถูกนำมาประกอบในรถยนต์นะคะซึ่งผู้ก่อเหตุขโมยมาจากอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่สิบห้ามีนาคมนั้นถูกนำมาประกอบระเบิดโดยมีการติดตั้งระเบิดภายในถังแก๊สสองถังนะคะซึ่งแรงระเบิดทำให้เกิดหลุมอย่างที่เห็นทางด้านขวามือของดิฉันนะคะแล้วก็ยังทำให้ในส่วนของรถยนต์ที่นำมาประกอบนั้นแยกเป็นชิ้นส่วนต่างๆนะคะซึ่งความรุนแรงที่เกิดขึ้นนั้นในส่วนของเจ้าหน้าที่เชื่อว่าน่าจะมีความเชื่อมโยงกับเหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ เสียงระเบิดที่ดังขึ้นที่จุดจอดรถของกลางภายในสถานีตำรวจหาดใหญ่จังหวัดสงขลายังคงจดจำได้ดีสำหรับนายศักดิ์ประกอบสุขเมื่อตัวเขาขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาบนสะพานลอยด้านหน้าโรงพักนะคะก่อนที่เสียงระเบิดจะดังขึ้นทำให้ตัวเขากระเด็นออกจากตัวรถจนกระดูกต้นแขนซ้ายหัก
อืมมันก็คงจะยากนะครับเพราะขนาดในโรงพักมันยังโดนเลยฮะ ผมว่ามันมันน่าจะยากฮะการตรงนี้เพราะว่าบางครั้ง พอมีข่าวมามันก็ไม่เกิดพอไม่มีข่าวมันก็จะเกิดอะไรแบบนั้นนะเพราะก็โดนในโรงพักแล้วก็เห็นว่ากันยากแล้วฮะ ครับเพราะว่าคนจ้องกับคน จ้องจะทำนี้มันจ้องได้มากกว่ากับคนระวังคนระวังระวังยาก
เหตุระเบิดที่ดังขึ้นภายในสถานีตำรวจหาดใหญ่เกิดขึ้นในเวลาไล่เลี่ยกับเหตุลอบวางระเบิดลูกแรกบริเวณร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นบนถนนพลพิชัยซึ่งมีผู้บาดเจ็บหกคนแต่เสียงระเบิดที่เกิดขึ้นในสถานีตำรวจสถานที่ที่หลายคนเชื่อว่าน่าจะปลอดภัยที่สุดส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นทันทีโดยผู้กำกับการสถานีตำรวจหาดใหญ่ยอมรับว่าผู้ก่อเหตุอาจอาศัยจังหวะที่เจ้าหน้าที่เผลอนำรถยนต์ประกอบระเบิดเข้ามาจอดภายใน
ก็มีฮะมีจัดตำรวจมีเฝ้าทางเข้าประตูได้เข้าทางเดียวก็มียามยี่สิบสี่ชั่วโมง นะแต่ช่วงเข้าออกตรงนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าการเข้าออกเนี่ยมันจะมีซุกซ่อนมาอย่างไงเพราะมันมีประชาชนมาติดต่อแจ้งความกันตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงยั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 งเดี๋ยวต้องรอ อี โอ ดี มาตรวจก่อนครับ ครับครับครับ
ตรงกับความเห็นของนายกเทศมนตรีเทศบาลนครหาดใหญ่ที่ยอมรับว่าเหตุการณ์ในลักษณะนี้ควบคุมได้ยากแม้จะมีกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบทันทีต่อความเชื่อมั่นทำให้ห้างสรรพสินค้าและร้านค้าต่างๆปิดให้บริการเร็วกว่ากำหนด
จะไปโทษเจ้าหน้าที่ของรัฐจะโทษว่าเราไม่พร้อมอย่างนั้นมันเป็นไปไม่ได้หรอกลองมารับผิดชอบงานนี้โดยตรงว่าคุณลองมาเป็นหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงมาคุมเรื่องเรื่องเรื่องการการการก่อการร้ายเนี่ยผมก็เชื่อว่าใครก็ทำได้ยาก แต่ว่ามาตรการทางนโยบายเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญกว่า แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยผมขอเรียกร้องให้ ให้ทางรัฐบาลนะให้จริงจังกับการแก้ปัญหานี้ไม่ใช่ปล่อยให้เราอยู่กันอย่างนี้นะครับ
ด้านนายกฤษดาบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชื่อว่าผู้ก่อเหตุในครั้งนี้น่าจะแบ่งเป็นกลุ่มเล็กๆกระจายตัวเข้ามาก่อเหตุพร้อมกันเพื่อไม่ให้เป็นที่สังเกตซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการติดตามตัวจากภาพวงจรปิด และแน่นอนนะคะว่าเหตุลอบวางระเบิดสองจุดในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาทำให้ตลอดทั้งค่ำคืนนี้เจ้าหน้าที่จะต้องมีการเพิ่มการรักษาความปลอดภัยมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะที่สถานีตำรวจหาดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งเป็นหนึ่งในสองจุดที่ถูกลอบวางระเบิดค่ะรวมถึงการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่จะต้องมีการเข้มงวดเช่นเดียวกันติชิลาพุทธสารพันธ์ไทยพีบีเอสรายงานจากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ